ขึ้นชื่อว่า METALEX ซึ่งถือว่าเป็นมหกรรมอันดับหนึ่งของการแสดงเทคโนโลยีและเครื่องจักรกลโลหะการ เราจะรวบรวมสินค้าแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยมากกว่า สองพันห้าร้อย แบรนด์ด้วยกันจาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ปีนี้เรามี เจ็ด พาวิเลียนด้วยกันนะคะ มาจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ประเทศเยอรมนี สิงคโปร์ อิตาลี จีน แล้วก็สาธารณรัฐจีนหรือไต้หวันค่ะ มารวมอยู่ในงานของเรา สวัสดีนะคะ ดิฉันวราพรธรรมจรีค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการ อาร์ เอช TradeX ค่ะ ภาพรวมของงานนะคะ ก็มี สอง ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนที่แสดงสินค้านะคะ ในโปรไฟล์ทั้งหมด โปรไฟล์หลักๆของเรานะคะ Machine Tools นะคะ เครื่อง Sheet Metal เครื่องตัดโลหะ Tools and Tooling หรือเครื่องวัด Metrology ทั้งหลาย แล้วก็เป็นส่วนของ Robot นะคะ แล้วก็ Factory Automation ทุกโปรไฟล์มีของใหม่ๆมาแสดงให้เห็นในงานค่ะ แต่ปีนี้เนี่ยเรายังมีส่วนแสดงสินค้าโซนพิเศษนะคะ ซึ่งมีอีก สามหมวดสินค้าด้วยกันนะคะ ก็คือ Smart Material วัสดุอัจฉริยะ ส่วนที่สองก็คือ Additive Manufacturing หรือการผลิตที่เป็นการเติมเนื้อ สาม ก็คือ Artificial Intelligence นะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยการทำงานทุกๆอย่างเนี่ยจะต้องมี เอ ไอ เข้ามาผสมนะคะ ฉะนั้นปีนี้เนี่ยในส่วนของการแสดงสินค้าเนี่ยเราก็จะมาโชว์เทคโนโลยีว่าการทำงาน เอ ไอ เนี่ยกับวงการอุตสาหกรรมเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง ส่วนที่สองที่มาด้วยกันเลยขาดไม่ได้เลยก็คือองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่ทุกท่านเนี่ยจะได้มาพบเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะพูดคุยกับผู้ที่มาแสดงสินค้า หรือมาร่วมสัมมนากับงานสัมมนาของเรานะคะ ที่มีมากกว่า สามสิบ กว่าหัวข้อนะคะ มีวิทยากรมากกว่า ห้าสิบ ท่านนะคะ ปีนี้นะคะไฮไลท์เยอะมากเลยนะคะ แต่ที่อยากจะมาคุยให้ฟังสำหรับกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะคะ ก็คือเรื่องเครื่องจักรที่มีขนาดเล็กลง แต่มีความสามารถเท่ากับเครื่องจักรขนาดใหญ่ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท Fanuc นะคะ ก็จะมี Machining Center นะคะ ที่มีเครื่องเล็กลง แต่มีความสามารถเท่ากับเครื่องใหญ่นะคะ อย่างเครื่องที่มาไฮไลท์เนี่ยก็จะมีเอ่อ Tool Magazine นะคะ ที่มีถึง ยี่สิบแปด หัวด้วยกันสามารถสับเปลี่ยนได้ในเครื่องเดียวกันนะคะ ทำให้ความสามารถเนี่ยเท่ากับเครื่องใหญ่ ทำงานมีประสิทธิภาพสูง อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องของ Brother นะคะ ที่นำมาแสดงโดย Yamazen มีการแสดงเครื่องที่มีประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานนะคะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์เรื่องของ sustainability นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกท่านกำลังให้ความสนใจนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านที่ต้องการดูเรื่องสินค้าที่จะต้องไป ตอบโจทย์ของผู้ที่นำเข้านะคะ สินค้าหรือวัตถุดิบที่มี requirement ทางด้าน net zero หรือ sustainability หรือฝั่ง อี ยู ที่เป็น ซี แบม นั้นเครื่องนี้จะช่วยให้ meet requirement ได้ดีขึ้น หรืออย่างเครื่องของบริษัทนาชินะคะที่เอา cobot มาโชว์ cobot เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็น robot ที่ทำงานกับมนุษย์ได้ แต่ว่า cobot ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถปรับ speed ให้ได้เท่ากับ Industrial Robot เลยในช่วงที่เป็น non cobot function นะก็จะเป็น two in one ใน cobot ตัวเดียวกัน สามารถที่จะทำให้ซื้อได้หนึ่ง robot แต่ว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ใช้ได้ตามจุดประสงค์ที่ต้องการมากขึ้น ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ทุกท่านที่อยู่ในวงการโลหะการนะคะ วงการอุตสาหกรรมนะคะ มาที่งาน METALEX ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ งานเราเป็นงานเจรจาธุรกิจ รบกวนแต่งกายสุภาพนะคะ งดขาสั้น แล้วก็รองเท้าแตะนะคะ แล้วก็เยาวชนที่ต่ำกว่า สิบห้า ขออนุญาตไม่ให้เข้างานนะคะ เพราะว่าเรามีการเดินเครื่องจักร มีการแสดงเครื่องจักรหนักเพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมทัลเล็กซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบสอง ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ไบเทคบางนา ทั้งไบเทคเลยนะคะ ตั้งแต่ฮอลล์ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ งานเรามีตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น